สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน Sakana San พามาอัปเดตกุ้งนะครับ วันนี้อยู่ร้าน เอ บี Club นะครับ อันนี้ Red Fancy นะครับ ราคาตามนี้นะครับ ไม่ต้อง พี เอ็ม มาถามกันนะว่าเท่าไหร่ ดูตามนะฮะ อ่า สวยๆ ทั้งนั้นเลยแดงๆนะครับ กินใบหูกวางอยู่ อันนี้ก็เอ่อ Pure Red Line นะครับ ของแต่ละฟาร์มนะฮะ ดูได้มาดูได้ ขาวๆอวบๆสวยๆ ทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Black Galaxy นะครับ Black Galaxy นะฮะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็น Black B นะฮะ Black B อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนะครับนะอันเนี้ยประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ของฟาร์มดังญี่ปุ่นนะครับอ่าอ่าราคานะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่เลือกนะครับ ชอบฟาร์มไหนชอบ character แบบไหนนะครับ มาจัดกันได้นะครับ Red Bee เดี๋ยวนี้เลี้ยงไม่ยากนะครับ เราก็เลี้ยงให้ดูกันไปแล้วนะฮะอ่าอันนี้ Black Galaxy ถูกมากเลยตอนนี้เมื่อก่อนตัวต้องเป็นหมื่นนะฮะ ตอนนี้สามร้อยกว่าบาทนะฮะ เลี้ยงเหอะนะ แต่ว่าขอนิดนึงขอน้ำ อาร์ โอ กับห้องเย็นหน่อยละกัน ถ้าไม่ใช้ chiller นะ ขอห้องมันเย็นๆหน่อยนะครับ แค่นี้แหละนะฮะ อันนี้นะครับ โคตรบูโบนะฮะ โคตรฟ้าเลยนะอันนี้ก็อีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ก็เหมือนของเดือนที่แล้วนะครับ พวกฟาร์มต่างๆ ยังมีให้ให้เลือกอยู่นะครับ เหมือนเหมือนเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่พวกเรดบีนะ จะเป็นกุ้งอื่นนะฮะ พวกกุ้งพวกนี้ก็กุ้งเดิมๆนะฮะ กุ้งเหมือนเดือนที่แล้วนั่นเอง ก็ใครที่ยังอยาก ที่เดือนที่แล้วยังไม่มาสอยอ่ะก็มาสอยได้นะฮะ อ๋อลูกเต็มเลยนะฮะ อันนี้กาแล็กซี่แดง อันนี้ Black Fancy อยากเอาไปมากเลยอ่ะ อันนี้ Red Wine นะครับ อ่า กาแล็กซี่ดำ Black Galaxy นะฮะ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับ มาดูกันได้ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกุ้งใหม่กันดีกว่านะครับ ก็มีนะฮะ อันนี้ ปูไข่เล็กอยู่กับเอ่อไอ้นั่นอะ หอยบลูเบอร์รี่นะครับ หอยบลูเบอร์รี่ล็อตใหม่มาแล้วนะฮะ อันนี้ก็สุราป่านะครับ สุลาเวสี white spot ป่านะครับ เอ่อร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบนะ กุ้งแข็งแรงนะครับ ออกมาออกมากินให้ดูแล้วนะฮะ กุ้งแข็งแรงอยู่นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะตัวมันเล็กนะฮะ อันนี้ก็ white spot นะครับ แต่เป็นตัวฟ้านะฮะ ที่เรียกว่า ghost นะครับ ราคาลงมาเยอะแล้วนะครับ ราคาลงมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ อันนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับ Bloody Mary นะครับร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบนะฮะ กุ้งนำเข้านะครับ ไม่เหมือนไฟเลสทั่วๆไปนะฮะ เพราะว่าตัวจะใสกว่านะครับ ไม่ได้แดงหม่นๆนะฮะ อันนี้ก็ Green Diamond นะครับ Blue Diamond นะฮะสามอย่างอันใหม่นี่ร้อยห้าสิบทุกรายการนะครับร้อยห้าสิบเองนะฮะ อ่า อันนี้ก็ white spot เพาะนะครับร้อยยี่สิบนะครับ ใครสนใจ เอากุ้งเพาะไปลองก่อนก็ได้นะฮะ สุลาเวสี เลี้ยงไม่จำเป็นต้องห้องแอร์นะครับ เลี้ยงร้อนๆได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องควบคุมอุณหภูมิน้ำนะฮะ เลี้ยงร้อนๆได้เลยนะฮะสำหรับสุลาเวสีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอามาดูหอยนะครับบลูเบอร์รี่นะฮะร้อยห้าสิบหอมแดง หอมแดงมาเติมเต็มเลยนะครับ กินตะไคร่ดีมากนะครับ แล้วก็หอยเขาใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เป้งเลยนะฮะ กินตะไคร่ดีเช่นกันนะครับ ก็ถ้าใครรำคาญเรื่อง อ่ามันไข่นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องการให้อาหารนิดนึงนะครับ อย่าให้อาหารตกพื้นแล้วพวกหอยไปกินนะฮะ ระวังนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ค่อยไข่แล้วล่ะนะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ปูทาราบะมินินะฮะ ตัวละสองร้อยนะครับ ไม่ยุ่งกับปลานะ แต่กินหอย เป็นปูกินหอยนะฮะ แต่ไม่ได้กินหอยเจดีนะครับ เห็นเขาบอกว่ากินหอยหอมแดงนี่แหละนะฮะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ยุ่งกับปลานะครับ เดี๋ยวมาต่อกับร้าน Green Space นะครับ อ่ะ Black Galaxy Red Galaxy บูโบ คิงคอง หมดแล้ว เรดบีนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็สุลาเวสี
มี มีครับพี่สาไลด์น่าอยู่ตู้นี้ครับ แอมแปดสามครับสาไลด์
บูเล็กป่ะครับ
ถ้าตู้นั้นมีอ่าบูเล็กคุณเพชรแล้วก็มีการปูครับแล้วก็มี
อืม
อ่าไวท์ออคิดครับ
อืม
แต่ว่ากุ้งน้อยครับเดี๋ยวจะมาเติมช่วงสิ้นเดือน
บูเล็กเท่าไหร่เอ่ย
อ่าสองร้อยน่าจะสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ
ครับ นะบูเล็กเมื่อก่อนเราชอบนะครับ
เลี้ยงง่ายด้วยคุณเพชร
อ่าซูลาเวสีนะครับ เดี๋ยวไปดูกุ้งธรรมดากัน กุ้งส้มเหลือง กุ้งแดง ซูชิเรด แล้วก็บูไข่เล็ก สโนบอล อันนี้นะฮะ อ๋อมีบาดิสด้วย เรดบาดิส อยู่กับดีมบู <coughs> อันนี้ก็เหลืองหลังทองนะครับ นี่ก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อ๋อ หอยกะทิมาเบิล อ่า ซูชิ ส้ม ออร่าบูนะฮะ มียามาโตะบริการนะครับ ใครต้องการมาดูได้นะครับ มาต่อกับร้านแปดแปดนะครับ มียามาโตะนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะฮะ แล้วก็ ยามาโตะไซส์เล็กนะครับ ไซส์กลางอะแหละนะ ไม่ถึงกับเล็กมาก แล้วก็กุ้ง green นะครับ กุ้ง green อินเดียนะฮะ ไม่ได้มานานแล้วนะ ใครสนใจมาซื้อได้นะครับ หายไปนานมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซูชิทั้งหลายนะครับ ซูชิทั้งหลาย ก็บูไข่เล็กนะครับ ใครไม่ไม่มีตังซื้อยามาโตะก็บูไข่เล็กไปก่อนก็ได้ อันนี้ออร่าบูนะฮะ มีเต็มมีเต็ม นะ อันนี้เรดบีนะครับ เกรดลองเลี้ยงนะฮะ เขาจะถูกหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เรดบีเกรดสวยนะครับ อันนี้ บูเซฟโกดนะครับ นากาโมโต้บาวนี่โกดนะครับ ของแท้นะครับ ก้อนนี้ สามพัน นะครับ ม่วงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ โกแท้ๆแน่นอนนะครับ มาจากกอเมื่อปีนั้นจริงๆนะครับ ใครสนใจเก็บโกดนะครับ มาเก็บได้ร้านแปดแปดนะครับ อ่า นี่มีโกดกอย่อมเยาลงมาด้วยนะครับ อีกหลายกอนะครับ มาสอบถามได้นะฮะ ใครเล่นบูเซปต้องมีนะครับ บาวนี่โกดนะฮะ อ่า แล้วก็มีพวกตัวถูกๆด้วยนะครับ ก็ลองมาดูได้นะฮะ คือเขาจะเลี้ยงสมบูรณ์นิดนึง ต้นมันเลยใหญ่นะครับ อันนี้ก็ snowball snowball นะฮะ นี่ก็ช็อกโกแลตนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ซูชิส้มนะฮะ orange ซูชิ แล้วก็มีมอสนะครับ ปอดหอย ปอดสาลายข้าวเหนียว ปอดตะไคร่นะครับ ก้อนละร้อยห้าสิบ เชิญมาเลือกกันได้เลยนะฮะ มี pearl glass วาบิด้วยนะครับ แต่ลิคาเดียสวยมากเลยนะ ที่กุ้งเกาะกันอยู่สามตัวนะฮะ สวยสุดๆเลยนะ อันนี้ก็กุ้งตัวละบาทกับปลาปักกระเป้านะฮะ กุ้งตัวละบาท ใครใช้เยอะก็ซื้อตัวละบาทไปก็ได้นะครับ ไปกินตะไคร่นะ เอ่อ นะฮะ อันเนี้ยดูกัน กุ้งเหลืองนะครับ เหลืองหลังทอง ดีมบู นะ มีเต็ม มีเต็ม มาดูกันได้นะฮะ ส่วนกุ้งอื่นๆนะครับ ก็ยังเหมือนๆทุกอาทิตย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับร้านกุ้งตอนนี้นะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ